พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยแสดงจำนวนนับ 1 ถึง 10 เด็กๆมาดูคลิปวิดีโอการเขียนตัวเลขไทยกันนะคะ
Indie Song Kids Channel.
สอนเขียนเลขไทย 1 ถึง 10 เลข 1 หอยทาก เลข 2 หางยาว เลข 3 หางสั้น เลข 4 ชูหาง เลข 5 ม้วนหาง เลข 6 หลังงอ เลข 7 ยกขา เลข 8 ฟันปลา เลข 9 นกบิน เลข 10 มี 1 กับ 0
เด็กๆมาฝึกอ่านและเขียนจำนวนนับกันต่อนะคะ มาช่วยกันนับนะคะ จากภาพ 1 สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ มาดูจำนวนต่อไปนะคะ จากภาพนะคะ 1 2 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เด็กๆมาดูจำนวนต่อไปนะคะ จากภาพมาช่วยกันนับเลยนะคะ 1 2 3 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เด็กๆมาดูจำนวนต่อไปนะคะ จากภาพ 1 2 3 4 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เด็กๆมาดูจำนวนต่อไปนะคะ เด็กๆมาช่วยกันออกเสียงการนับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ มาดูจำนวนต่อไปนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับเลย 1 2 3 4 5 6 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ มาดูจำนวนต่อไปนะคะ จากภาพมาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เด็กๆมาดูจำนวนต่อไปนะคะ จากภาพเด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เด็กๆมาดูจำนวนต่อไปนะคะ จากภาพเด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ เด็กๆมาดูจำนวนต่อไปนะคะ จากภาพเด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ ภาระงานวันที่ 4 ตุลาคม ให้เด็กๆนะคะทำลงในสมุดเส้นกราฟนะคะ โดยเขียนชื่อบรรทัดแรก ชั้นเลขที่ เขียนคำชี้แจงตามแบบ และเมื่อทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายภาระงานส่งในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ